วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า ตามนี้เลยกัน โอเค ไม่ต้องพูดมาก มันมีอยู่สองตัว เอาตัวไหนดี ตัวนี้ก็ได้ โอ้ โอ้ ตัวเชี่ยอะไรฟะเนี่ย เหี้ย เสียงดังชิบ โย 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 นี่มันเพลงแซนนี่หว่า แต่มันเอามารีมิกซ์ให้มันเกรียนกว่าเดิม โอ้โห แต่ง่ายอยู่ ง่าย easy อยู่ easy อยู่ ฟาด ท่าลงโคตรเกรียน ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย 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 ปูปิด ปูปิด โอ้ยเหี้ย ไอ้สัส โอ้โห เหลือ 14 ไม่ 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 ฮิว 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 เมื่อกี้บอกว่า เหี้ย ไอ้เหี้ย สีเหลือง ขยับ สีฟ้า อยู่นิ่ง ขยับ อยู่นิ่ง ขยับ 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 โอ้โห เหี้ย แม่งแรงจัด เออ อะไรดีวะ มา ฟาด ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ขี้เหรอ ขี้เหรอ ไอ้สัส โอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย ฮิว ฮิว ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ อะไรอะ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ง่ายว่ะ easy โอเค ฟาด ไม่โดน
Там, тра-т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 ам, та-та. Зеленый слоник наш оркестр пришел, зеленый слоник наш трубу принес.
What the
Когда ребята уходили, зеленый слоник на трубе играл, играл плато, про то. Подожди, сейчас, сейчас, подожди, сейчас я вспомню, сейчас, секунду. Значит,
ไอ้เหี้ยโดนนิดเดียวก็ไม่ได้
та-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 та. Та-та. Играл про то, как плохо в клетке жить, как плохо есть, подожди, как плохо есть проклятую еду, как плохо всем, а хуже всего ему, зеленому слонику. Та-трай, та-та.
เมื่อกี้เพลงเชียร์อะไรฟะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ ฟาดก็ได้ปะ อะไรเฮ้ย อ้าว บะเรียง ว้า ฟาด โอ้ถ้วย ไอ้เหี้ยโดนนิดเดียวก็ไม่ได้ คุมยากเหมือนกันนะเนี่ย พอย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 โอ้ยเหี้ย เหลือ12เหลือ12ไอ้เหี้ย หิวไม่ได้ หิว8เฮ้ย เฮ้ย บุกอะไรเนี่ยแคปเตอร์บัสมือ เดินขึ้นด้วย โอ้โห ท่ายิงแม่งอินดี้มากเหี้ย อันนี้ผมไม่ได้เอ้ยเยอะเยอะไม่จะเล่นไฟแล้ว ตายคือตายเลยไม่เล่นดีแล้ว ยากเกิน เห็นเป็นเกมเกรียนๆนี่โคตรยากเลยนะ โอเคไปฟาด โอ้ย ปูปิด ปูปิด โอ้ย ทำไมคุมยากจังเลยฟาด ฟาด ปามือไม่โดน โอ้โห เอาเหมือนถ่ายมาเฟสอะ แบบนี้แหละยากของจริงแม่ง ควบคุมไม่ดี จะตัด ตัด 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 โอเค ต่อไป โอ้ เพลงอันตรายด้วย อือหือ อือหือ โอ้โห ไอ้เหี้ย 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 ตัด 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 ไอ้เป็ด โอ้ แม่งโคตรแรง โคตรยากเมื่อกี้ มือแปดไม่ก็น้อยเกิน เครื่องบิน อันนี้ก็ง่าย ง่ายดีว่ะ ฟาดกลางรู เพลงโคตรเกลียดเลยสัส โอ้ What the fuck ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย เพลงแม่งเกรียนเกิน เครื่องบิน โอ้ โอ้ ตาย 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 กลับมากูซะ โอเค คลิปนี้จบ ผมคิดว่ามันต้องเป็นบ้าแน่เลย โอ้ย เหี้ย 110 แม่ง อะไรเนี่ย อ้าว What the fuck อะไรเนี่ย ปืน <coughs> ง่ายอยู่ง่ายอยู่ ฟาด เข้าไหม เฮ้ยฮิวเฮ้ยเหี้ยจรวดจรวดไอ้ What the fuck อะไรฟะเนี่ย ลงดิเหี้ย ฮิว ปล่อยปล่อย ฟาด เหี้ย ตามอยู่แล้วกวาดไม่ออกโว้ย โอ้เหลือเก้า ไอ้เหี้ยเครื่องบินแม่งกูไปเก็บแม่งเลยเหี้ย ใครจะไป ใครจะไปไปกูไม่ไปแม่งเลยเหี้ย What the โอ้โหไม่มีคนมาช่วยด้วย ฟาด เลือดมันลดไหมนั่นน่ะ มันแทบไม่ลดเลยเหี้ย โอ้โหแล้วอะไรมันออกมาจากโถส้วมวะเนี่ย เฮ้ยแต่นี้ง่ายอยู่วะ ไม่โดนเลย ฟาด เลือดมันลดบ้างมั้ยนั่นน่ะ ไอ้เหี้ย ฟาด เพีย ซ่อมซ่อมซ่อม โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยตัดเตะ โอเคฟาด เพี้ย <coughs> จรวด What the ไอ้เดี๋ยวเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เดี๋ยวสั่นไม่มีฮิว ตายกูตาย เออดีอีกแล้วดี โอ้โห เครื่องบิน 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 เอาละ โอเคครับ สำหรับเกมนี้ ใครอยากจะเล่นก็เล่น แต่ผมไม่เล่น